มา ตอนนี้อาหารก็พร้อมแล้วนะครับจัดเตรียมไว้สำหรับพักเที่ยงของ ลูกค้าที่จะเข้ามาทานอาหารของเรานะครับ อันนี้เมนูอาหารที่เราจะทำร้อนๆสดๆใหม่ๆก็จะ เป็นบางส่วนนะครับที่อยู่ ที่เป็นแหนมหมูแดดหมึกแดดนะครับ ส่วนที่เราทำเตรียมไว้ให้กับลูกค้านี่ก็จะมี นี่เลยครับ ปีกไก่ทอดนะนี่ไงห้าชิ้นสิบบาทนี่ไง ปลาช่อนแดดเดียวอันนี้ก็จะมีเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วมีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวกล้องนะครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ก็จะเป็นน้ำพริก พริกอะไรบ้างครับน้ำพริกปลากระป๋องน้ำพริก กุ้ง แล้วก็น้ำพริกปลาร้าบองนะครับ ก็จะเป็นปลากระตัก ปลาหมึก ปลานิลและปลาสลิดนะครับปลากระบอก เราก็จะมีเตรียมไว้อย่างนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าส่วนลูกค้าที่ชอบทานผักนี่เลย ผักเราใส่ไว้ใน ตู้เย็นอย่างนี้เลยนะครับเย็นๆ กินไม่อั้น นะ สำหรับร้านแซ่บเวอร์แดดเดียว ใครผ่านมาแวะมาได้นะเพื่อนๆ